มันปะเนี่ย
มัน
มาแล้ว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 ทุกคนมาแล้ว
มามกลัววะ บอกเลยมึงถามมึงมามกลัววะ
เฮ้ยอย่าถอยมึงพยายามอย่าถอยนะเว้ย
มามกลัวอะไร
มา
ไป
เอายังขวาดิ
เพื่อนโดนซ้ำอยู่เพื่อนโดนซ้ำอยู่อ่ะ
ไปสู้สู้สู้อย่ากันอ่ะครูพิงเขามาแล้ว
เออเหี้ยเอ้า
ชุบพี่เชกันนะชุบพี่เชกันนะกันหน่อยกันหน่อยกันหน่อยชุบอยู่พี่ชุบอยู่กันหน่อย
มาเล่นขวามาเล่นขวาเนาะ
ชุบไม่อยู่ชุบไม่อยู่พี่ชุบไม่อยู่ชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่
ไปค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นไปเก็บตัวชุบเขาดิมึงลงมาเก็บตัวชุบเขาดิ
ดันขึ้นมา
ลงมาเก็บตัวชุบเขาเขาตายเยอะ
อย่านัวเยอะเขาตายเยอะ
ด้วยชุบเพื่อนด้วยในบ้าน
ชุบเพื่อนด้วยเลเกอร์ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
สวย เพื่อนนี้
เหี้ยอะไรเลยว่ะ กูอะไรเหี้ยแกกระจอกไอ้เหี้ยโง่
คุยอะไรสัตว์
โอ้เลือดเลือด
มากไอ้ควายไม้มโนเหี้ย
ชุบอยู่ชุบอยู่
โอ้โหมันแค้นกูจัดเลยนะ
ชุบเพื่อนอีกกูชุบนะ
โดนยิงนะกูโดนยิงนะ
ชุบพี่จีกูชุบพี่จี
กูบอกให้สวนสวยไอ้เหี้ยสวนกูดิกูบอกให้สวนไอ้สัตว์ไม่สวนเลยชุบบนรถเนี่ย
ชุบเพื่อนให้หมดชุบเพื่อนให้หมด
น้อง
ชุบเพื่อน
ชุบพี่เจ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 
ชุบพี่จีแล้วชุบพี่จีแล้ว
ชุบพี่อาจารย์ชุบพี่
มันมีแต่ควายมันมีแต่ควายไอ้เหี้ยพวกเหี้ยเนี่ยควายไอ้เหี้ยนี่ตัวฟรีเลยหมดเพื่อนเนี่ยตัวฟรีเลย
เฮ้ยมันโดนตันโดนตัน
โดนตึงมือว่ะ
ตาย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 
เวยอะไรกากไอ้เหี้ย
ชุปเปอร์ชุปเปอร์ชุปเปอร์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอามีดลุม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 
วายไอ้เหี้ยไหวเปล่าวะ
รีบปิดรีบปิดเอามีดลุมเร็ว
ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยเพื่อนตายนานแล้ว
ชุบเพื่อน
ชุบแล้วชุบแล้ว
ตายตายตายไอ้เหี้ยริ้วล้อทำอะไรไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่แกไอ้ควยกระจอกเหี้ยเนี่ยวันนี้ไอ้เหี้ยคอมไปควาย
เหี้ยกระจอกโง่จัด
ฮัลโหลมึงเตรียมห่อ
ไหวเปล่าวะ
อุ้ยมันโดนคนอื่นอ่ะ
เหยียบศพเตรียมห่อดิ
ตายอีกรอบดิเหี้ย
ให้หมดก่อน
ไอ้มึงห่อเลยตำรวจยังไม่มามึงห่อ
ก่อนเอาให้หมดก่อน
ไม่เห็นมันแย่
มันเหลือตัวเดียวเองมึงห่อไปเลยห่อไปให้หมดเหี้ย
ไอ้มาจะเอาศพไหนลงรถ
พอแล้วไอ้เหี้ย
เร็ว
ไม่ได้เก่งไอ้เหี้ย
บารมีบ้านคนอื่นควายบ้าชิบหาย
หยุดบัฟมึงห่อ
บัฟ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 ใจเย็น
มึงมาตัวไหน
เลยเลย
ไม่มีเหี้ยอะไรหรอกมาตัวไหนมึงห่อแม่งเลย
ห่อตอน3 นาทีนะ3 นาทีห่อพวกมึง3 นาที
จุบจุบดิวดี
เหี้ยใครยังส่งไป
ถอยเดียวออกไหนก็ได้
เอ้ยใครเอาเหี้ยริ้วล้อป่ะหรือว่าไอ้กูเอง
ถอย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 
รีบรอเลยนะเอาไปเลย
เอาไปเลย
เอาริ้วล้อป่ะ
ดิวเด้ง
เอ้ย
เฮ้ย
บอกว่าถูกดีวะ
เอ้า
เอาไปเลย
โอเค
เอาไปทิ้งเอาไปทิ้งถูกเอาไปทิ้ง
เฮ้ยตำรวจแค่10เองนะ ตำรวจแค่10เองนะพี่ ใจเย็นนะค่อยๆอุ้มได้
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
ไอตัวหัวมันเน้นผมจัดเลยเห็นปะ
ตำรวจเท่านี้เล่นที่บ้านดีที่สุดนะเล่นที่
ตำรวจมันบุกบ้านอินเวดอยู่เนี่ย ใจเย็นนะ ไม่ตำรวจมันน้อยค่อยๆอุ้มได้เว้ย
ก็ผมว่าน่าจะไฟ
พวกเทสลาเล่นในเมืองก็ได้
ไฟเดียวน่าจะจบแล้ว พี่อันคอมครับ2 เดือน
VDWTFM Move 01 VDWTFM Move 01 VDWTFM Move 01.